สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลล์ฝ้ายอีซูซุนครหลวงสาขาพระราม2นะคะ วันนี้พาตัว L 2024 นะคะโฉมใหม่พร้อมชุดแต่ง S Sporty รอบคันล้อแม็กจัดทรงมาให้ชมนะคะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นขวัญใจลูกค้า สาวกอีซูซุมากๆนะคะ คันนี้เป็นคันแรกนะคะของประเทศเลยนะคะที่เขาทำออกมาเนี่ยเพื่อที่จะให้ลูกค้าดูแบบว่าถ้าใส่ S Sporty เข้าไปแล้วเนี่ยโฉมรถจะเป็นยังไงนะคะ หลังจากที่ลงคลิปไปแล้วนะคะในอีกช่องทางหนึ่งของฝ้ายนะคะ ก็มีลูกค้านะคะสนใจแล้วก็จองเข้ามาเยอะมากนะคะ
อีก
ตอนนี้ตัวอย่างที่เอามาให้ชมเนี่ยจะมีในส่วนของสีขาว โปรโมชั่นนะคะออกรถอยู่ที่ 65,000 บาท ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ฝ้ายมาได้นะคะ ที่เบอร์ในรายละเอียดคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวฝ้ายส่งให้ดู ตัวนี้จะเป็นตัวอย่างคลิปสั้นๆนะคะ เพราะว่ารถเนี่ยไม่ได้อยู่กับเรานานนะคะ มาเวียนเวียนเวียนแป๊บหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าแต่งของลูกค้าตัวเต็มเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวฝ้ายอัดคลิปมาอัปเดตให้ลูกค้าได้ชมกันอีกทีหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ